ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม GTA V MOD ZOMBIE Part ที่ 54 ใครที่เข้ามาดูผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางวง airdrop เดี๋ยวก่อนนะ มี bandit ด้วยอยู่ด้านหลัง และผมก็ได้ไปช่วยผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่มาด้วย 4 คนไม่ใช่สิ3 คน แล้วก็ผู้รอดชีวิตที่เหลือก็อยู่แคมป์เราเหมือนเดิม ยังไม่ได้ไปไหน โอ้ยเดี๋ยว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 ซอมบี้ อะไรฮะอะไรวิ่งมาทำไม คิดดีหรือเปล่าเนี่ยจอดที่นี่เนี่ยยังไม่ตาย ตายไหม น่าจะตายนะ เดี๋ยวเรายิงก่อน ก่อนที่เราจะไปเก็บ airdrop กัน bandit ก็เกิดด้วย นู่นไงอยู่ตั้งไกลเลย sniper เราซูมไปไม่ถึงด้วยยิงหัว ยิงอะไร โดนซะด้วยโดนซะด้วยยังไม่ตาย โอเคพอดีกว่า อุ้ยใครยิงโดนเราเนี่ยเพื่อนเราหรือเปล่าที่ยิงโดนเราเนี่ย เรายิงไม่ได้เลยเวลาเพื่อนเรามันยิงล้มแล้วเราจะยิงโดนหัวไม่ได้ไงเดี๋ยวทำการรูดของก่อน ไอตัวนี้ก็อึดจังเลยเนี่ย อึดจังเลย โอเคเดี๋ยวเราทำการไปเก็บ airdrop กัน airdrop อยู่ด้านหน้าเราน่าจะ drop แบบ โล่งๆเลยนะไม่มีอะไรกั้นด้วย ตายไปแล้วหนึ่ง หมดไหม นี่ไงเนี่ย อุ้ยโดนโดนโดน มันกดเปลี่ยนไอ้นั่นยังไงอะแบบสลับมุมยิงอะ ตามจริงมันทำได้นี่ แต่ก่อนนะมันทำได้ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะมันกดแบบสลับ ยังไงมุมเล็งมาอยู่ฝั่งซ้ายมืออะ ใครเดินเข้ามา ไปดีกว่าเดี๋ยวเราหาทางอ้อมเข้าไปดีๆดีกว่านะ ไม่รู้ว่าตรงนี้สามารถอ้อมได้หรือเปล่า ก็ขอให้อ้อมได้แล้วกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้ ยังใครยิงปืนอะไรเนี่ยแบบนี้เนี่ย มันยิงอะไรของมันวะเนี่ย ถ้าเรามีระเบิดเราจะโยนไปเลยนะเนี่ยแต่เราไม่มีระเบิดอุ้ย เราต้องระวังไอ้ตัวที่มันถือ sniper ด้วย อุ้ยจะตายจะตาย ต้องหาที่หลบก่อนซอมบี้ก็มาด้านหลัง เราต้องเพิ่มเลือดก่อนผ้า bandage โอเคเต็มเรียบร้อยผ้า bandage วิ่งมาทำไม ตรงนี้เราสามารถเข้าไปได้ไหมโอเคเข้าไปได้ ไม่รู้ว่าเราเข้าไปจะโดนยิงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่าอันนี้ อุ้ยเหลือตั้งเยอะเลย3ตัวสุดท้ายอุ้ยนี่ไงเนี่ย โผล่มาโผล่มา เหลือ2ตัวสุดท้าย ไปไหนแล้ว หมดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยยังนี่ไงเนี่ย เรียบร้อย ตายไปซะ ยังไม่ตายยิงไปยิงไปยิงไป น่าจะตายแหละขนาดนี้แล้วยิงไปเนี่ย เฮ้ย ของตั้งเยอะ15ชิ้นเลย2ชิ้น ไปเดี๋ยวเราทำการแปลรถเราดีกว่า เพราะเราชีวิตเราเหลืออยู่2คนแล้วตอนนี้ไอ้จุดแดงนั้นเหลือแค่จุดเดียวแล้ว ต้องไปยิงมันก่อน ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่ นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า น่าจะใช่โอเคตายซะ รถเรา อุ้ยรถจะพัง รถเราควันขึ้นเฉยเลยน่าจะโดนยิงแบบโดนยิงบ่อยไง ไม่รู้ว่าเป็นที่เพื่อนเราหรือเปล่านะแบบยังไงยิงบนรถแล้วมันไปโดนหน้ารถเราประมาณนั้น กลัวมากเลยเนี่ยเอ้ย อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเอารถเข้าไปเปลี่ยนที่แคมป์ก่อน แคมป์เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราทำการขับรถไปเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการกินอาหารก่อน มี airdrop ข้างๆแคมป์เราเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเปลี่ยนรถก่อน เราจะใช้เป็นมอไซค์เราจะไปเดี่ยวเลย เราแค่ช่วยผู้รอดชีวิตมาเก็บไว้ที่แคมป์เราเฉยๆไม่รู้ว่าซอมบี้ที่แคมป์เรามันหายหรือยังนะที่ผมยิงไว้ตั้งเยอะเลย airdrop ก็อยู่ด้านหน้าเลยโล่งๆซะด้วย ผู้รอดชีวิตในนี้เหลือครบไหมเหลืออยู่3คนโอเคครบแต่ผู้รอดชีวิตที่เราช่วยมาเมื่อกี้ไม่ครบขาดคนเดียว กด F10 เพื่อ save ทั้งหมดใช้คำสั่งให้แบบเฝ้าแคมป์เฉยๆ เสียงรถตำรวจ ไม่ใช่รถ bandit นะเพราะว่าตำรวจมันชอบเอ้ยไม่ใช่สิ bandit มันชอบใช้รถตำรวจมา แล้วจะเดินตามเราทำไมเนี่ย เราใช้คำสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรออยู่นิ่งๆ โอเคดีมาก เอา ยังจะตามมาอีก โอ้โห ดื้อซะจริงดื้อซะจริงๆยิงไม่ได้เฉย เราน่าจะทัน airdrop อยู่นะ เดี๋ยวเราทำการวิ่งไปเลยแล้วกัน ดูดิ รถมาแต่ไหนไม่รู้ drop เต็มเลย เราต้องเข้ามุมแล้ว เราต้องหาที่เล่นดีๆ ถ้าเราวิ่งเข้าไปเราตายนี่โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่สำหรับผมเลยนะ คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตาย เราจะเกิดเป็นไมเคิล แล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นภาพขาวดำ เกือบ5 นาทีเลยกว่าจะหาย อย่างนี้ต้อง save ไปก่อนแล้ว อุ้ยยังไงเนี่ย นี่หัวโผล่ ตัวสุดท้ายอยู่ไหน หมดไหม ถือเป็นปืนกลดีกว่า เป็นยังไงเนี่ย ยิงขาล่วง กล่องอาวุธซะด้วย โอ้โห ฝ่ามันกันเลยทีเดียว ยิงไม่ตายซะด้วย เดี๋ยวเราทำการขับรถทหารเราไปที่แคมป์เราเลยแล้วกัน แล้วผู้รอดชีวิตเราจะตามมาทำไมเนี่ย เฮ้ยขึ้นมา ทำไมไอ้ผู้รอดชีวิตตัวนี้ทำไมมันแบบไงอะกดคำสั่งแล้วมันไม่ยอมอยู่เฉยๆนะแบบเฝ้าแคมป์เราเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าทำไมหรือว่าคำสั่งมันไม่ทั่วถึงเนี่ย เดี๋ยวเราจะ save รถคันนี้ไปเลยด้วย เปิดประตู ถ้าผู้รอดชีวิตเราเต็มแคมป์เรามีวิธีการจัดการ เราแค่ไปที่ไฟล์เกมแล้วก็ไปลบไฟล์ออกนิดหน่อยผู้รอดชีวิตก็หายไปแล้ว รถก็เหมือนกัน รถที่เรา save ไว้เนี่ย โอเค เรา save รถไว้ก่อน save ตรงนี้ แล้วก็ save ทั้งหมด โอเค ลงรถ ตอนนี้เรามีอาวุธอะไรบ้าง shotgun เหรอ เดี๋ยว craft กระสุน shotgun ก่อน เกือบ200เลย 200นั่นแหละ รวมในแม็กด้วย ทำไมเราใช้คำสั่งแล้วไม่ยอมอยู่นิ่งเนี่ย สงสัยเราต้องใช้แบบนี้ โอเค แบบนี้ โอเค ไม่เดินตามเราแล้ว ว่าแต่ซอมบี้แถวนี้ไปไหนหมดวะเนี่ยจำได้เลยว่าตอนเปิดคลิปมา ก่อนหน้านั้น โอ้โห ซอมบี้อย่างเยอะเลย เดี๋ยวผมทำการเดินกลับที่แคมป์เราดีกว่า โอเค เดี๋ยวทำการกลับไปเอารถก่อนดีกว่า วิ่งออกจากแคมป์ไปตั้งไกลดูดิ มืดแล้ว เดี๋ยวเราเก็บอาวุธไว้สัก 2-3 ชิ้นแล้วกัน ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ก็เอา shotgun ไว้ เอ้ย shotgun เราถือ แล้วไม้พวกนี้ล่ะ เอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ ไว้เก็บทีเดียวหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปคนเดียวบ้าง เราไม่อยากเอาเพื่อนเราไปเท่าไหร่ แบบผู้รอดชีวิตเราไปอ่ะ ไม่รู้จะเรียกเพื่อนหรือผู้รอดชีวิตเนี่ย งั้นเรียกเป็นผู้รอดชีวิตก็ได้ มันแล้วแต่บางครั้งนะที่จะเรียกผู้รอดชีวิตกับเพื่อน เราอยากได้เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์น่าจะ drop ตรงนี้นะ เราไปดูก่อนดีกว่า ไหนๆแล้วก็อันนี้ละ มี airdrop เกิดตรงไหนไม่รู้ ไปดูเฮลิคอปเตอร์ก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไป airdrop ถ้าเรามามีโชคก็คือเราจะเจอเฮลิคอปเตอร์ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มาแล้วไม่มี เฮ้ย ทำไมมันไม่ drop บ้างเนี่ย ไอ้นี่ก็วิ่งจังเลยเนี่ย วิ่งมาทำไม ไอ้นี่ด้วย ยิงไม่ได้ด้วย ติดมุมรถ โอ้โห ดูดิ ยิงแค่ตัวเดียววิ่งมากันเต็มเลย airdrop อยู่ด้านหน้าเรา เดี๋ยวเราทำการไปดู airdrop ด้วยเลยแล้วกัน เผื่อจะเป็นกล่องอาวุธ อันไหนก็ได้เถอะ อาวุธหรือกล่องเสบียงก็ได้หมดอะ แต่ที่ ไม่แน่ว่ามันจะอาจจะ drop บนนี้ก็ได้ไง บนสะพาน แต่รอบนี้น่าจะไม่ใช่บนสะพานนะ โอ้ดีมากเลย drop ใต้สะพานซะด้วย ไม่เอาดีกว่า ทางที่ดี ดูดี มัน drop โล่งเกินไป แล้วก็ที่หลบเราก็ไม่มี อ้าว bandit เฮ้ย มีอะไรอยากจะลองทำดูสัก อย่างหนึ่งละ เราจะขับลงไปนี้แล้วเราก็ไปขึ้นไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเครนสูงๆ แล้วก็ยิงจากด้านบน เราต้องหาทางเข้าก่อน ทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ดูดิ ยิงกับซอมบี้ยับเลย ขึ้นไง โอเค ขึ้นได้ มันมีกี่ชั้นนี่ทั้งหมดเนี่ย อย่าโดนยิงตกก็พอ แบบยิงมาแล้วร่วงตกลงไปตาย อันนี้ก็ไม่เอาเลยนะเนี่ย ขึ้นไป ขึ้นไป เมื่อไหร่จะถึง เรามีร่มชูชีพหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แบบเราอยากจะลงเราโดดลงมาเลย เราจะทำการซุ่มยิง airdrop จากด้านบน ไม่รู้ว่า นั่นดิ ลืมคิดเลย ถ้าเกิดว่าเรายิงแบบนี้มันจะมองเห็นคนที่อยู่ด้านล่างหรือเปล่า อ้าว ถ้างั้นไม่เห็นอะไรเลย ไม่เป็นไร เราลงไปดีกว่า ขึ้นมาผิดพลาดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะยิงไง ไม่เป็นไร เรายิงชั้นล่างก็ได้ เพราะว่าชั้นล่างมันมีที่ยืนอยู่ เนี่ยชั้นล่างไอ้ตรงชั้นแรกเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะโดนยิงร่วงก่อนหรือเปล่านะ ทางที่ดีเราขับขึ้นมาตรงนี้เราก็ยืนยิงตรงนั้นไม่ได้หรอโอเคถึงสักที แต่มันก็ยังยิงไม่ได้อยู่ดี มันมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้ขึ้นได้ปะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้เลย ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ไม่น่าจะขึ้นได้นะ อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วง ขึ้นไป ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะ อุ้ยขึ้นได้ปะ เกือบไปแล้วทุกคน เกือบตาย ไม่รู้ว่าเรายิงไปได้ไงเมื่อกี้ เราไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังนะ อุ้ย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  ไอ้นี่ มันกวนตีนเราซะแล้ว วิ่งมาแล้วอย่างนี้ต้องยิงซ้ำให้หัวเละไปเลย ยิงซ้ำ หมันไส้ ไอ้นี่ก็ วิ่งมาจังเลย แม่ เกือบไปแล้วไม่ล่ะเราเนี่ย เก็บของมา 18 ชิ้น โอ้โห ของโคตรเยอะ เดี๋ยวเราไปเอารถเราดีกว่า เราจะไม่เอารถคันนี้เพราะว่าเราไม่ได้ save ไว้ รถเราจอดในนี้ เดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วกัน อุ้ยล่วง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  ถ้ามันไม่เป็นเนินนี่เราอาจจะตกลงมาตายก็ได้ไง เดี๋ยวผมขอกลับแคมป์ไปนอนก่อนดีกว่า ตอนที่มันเช้า ตอนนี้มันเป็นเวลากี่ทุ่มมาเนี่ย เป็นเวลาเที่ยงคืนละ เที่ยงคืน55เดี๋ยวขอกลับแคมป์ไปนอนก่อนให้มันเช้า เรามาแล้วก็เสียเที่ยวหลายรอบแล้วนะเนี่ย คือมาไม่เจอเฮลิคอปเตอร์เลย ผมรู้ละทำไมผมถึงไม่เจอ มันจะมีแบบหนึ่งแบบ save 100%กับ save 60%อันนี้ใครพอจะเข้าใจไหม คือ save เต็มร้อยเราสามารถไปหาโหลดได้ คือมันเหมือนกับว่าเราจบภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไง เฮลิคอปเตอร์มันจะ drop ยังไงก็ได้ไง แต่อันนี้คือ save ที่เล่นจบแค่เนื้อเรื่องเฉยๆ เนื้อเรื่องแบบ ไม่เล่นภารกิจเสริมอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ก็ได้แค่ 64-65% จำได้เลยเมื่อ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะที่ผมไปเอาเฮลิคอปเตอร์มาน่ะ นั่นแหละคือเล่น save 100%ขับไปขับมาก็จะลืมแคมป์ตัวเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราทำการ ไม่เอารถเข้าไปข้างในดีกว่า เราจะโดดข้ามรั้วตรงนี้เข้าไปเลยเพราะเราชีวิตเราก็ยืนเรียงกันแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราทำการนอน ก็ขอให้อย่า ก็พอ โอเคดีมาก อย่าฝนตก สุดท้ายก็สว่างดี ไม่มีเมฆฟ้าเมฆฝน ตอนนี้เป็นเวลา9โมงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดีกว่า มี bandit ตรงไหนเนี่ย bandit อยู่ตรงที่เรามาเมื่อกี้ จากที่เราไปหาเฮลิคอปเตอร์ไม่เจอ เดี๋ยวเราไปปะทะกันกับ bandit ดีกว่า ผมไม่รู้นะไอ้คำว่า bandit เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายหรือเปล่านะ เห็นเขาเรียกกัน เรียกในเกมไม่ใช่นะ เห็นเขาเรียกในเกม GTA นี่แหละ ตอนแรกผมก็เรียกว่าพวกโจร คือลองสังเกตดูหลายๆคลิป เห็นโจรมันวิ่งแบบนี้ รถโจรมันวิ่ง รถโจรมันวิ่ง น่าจะมีอยู่หลายคลิปนะที่ผมพูดแบบนั้น ติดคำว่ารถโจรบ่อยไง อย่างเช่นโจรวิ่งบอกว่ารถโจร น่าจะอยู่ด้านหน้าแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมาถึงเราหรือเปล่านะ น่าจะมาถึงเราแหละ งั้นเรายืนรอตรงนี้เลยแล้วกัน น่าจะไม่นานนะ บีบแตรมาด้วย โอ้โห มาไหมมาไหม น่าจะไม่มานะ งั้นเราต้องไปหามันถึงที่เลยแหละ มี airdrop ด้วย โอ้ airdrop ก็บ่อยเกิน ลงรถสิรออะไร อุ้ย นั่นไง ไมเคิล ไม่น่าเลยเรา นี่แหละปัญหาเราดูนะ ปัญหามันอยู่ที่หน้าเราเกิดโรงพยาบาลนี่แหละ อ้าว ตอนแรกอะมันเป็น แต่ตอนนี้อะมันไม่เป็น เออ แปลกนะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ บัณฑิตหายไปไหน อุ้ย เป็น part แรกหรือเปล่านี่ที่เราเล่นตัวละครนี้แล้วเราตายเนี่ย ใจเย็นเพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง โห ยิงปืน 2-3 นัด วิ่งมากันหมดเลย อุ้ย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 ไปดีกว่าทุกคน กลับแคมป์เราดีกว่า โอเคก็สำหรับเกม GTA V MOD ZOMBIE part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ไว้ต่อ part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมแล้วกัน